สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของคู่มือการปฏิบัติศาสนพิธีเบื้องต้น มาพูดคุยมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ซึ่งจัดทำสาระความรู้ตรงนี้โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องของการเตรียมกำหนดการ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกำหนดการนะครับ คำว่ากำหนดการเนี่ย ก็คือเอกสารแจ้ง กำหนดขั้นตอนของงานโดยทั่วไป เป็นของส่วนราชการหรือส่วนของเอกชนจัดทำขึ้นก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่างานนั้นจะเป็นงานที่เกี่ยวข้อง ถึงเบื้องพระยุคลบาท เช่น งานเสด็จพระราชดำเนิน ถ้าหากงานนั้นไม่ได้เป็นงานพระราชพิธี ซึ่งกำหนดขึ้นโดยพระบรมราชโองการแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่ากำหนดการทั้งสิ้นนะครับ เช่น ขั้นตอนของงานสวนสนามสำแดงความสวามิภักดิ์ของทหารรักษาพระองค์ เราก็ใช้คำว่ากำหนดการ เพราะงานนี้มิใช่พระราชพิธีที่มีพระบรมราชโองการให้จัดขึ้น หากแต่เป็นทางราชการทหารจัดขึ้น เพื่อสำแดงความสวามิภักดิ์ต่อเบื้องพระยุคลบาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่ากำหนดการเนี่ยก็เป็น เอกสารแจ้งขั้นตอนการดำเนินงาน ซึ่งอาจจะจัดขึ้นโดยส่วนราชการหรือเอกชนก็ได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูแบบอย่างกำหนดการ กันสักนิดนึงนะครับ ก็จะมีแบบอย่างกำหนดการ ตัวอย่างแรกเนี่ยของสำนักพระราชวังนะครับ เป็นกำหนดการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพา ประจำปีการศึกษา 2550 ณ อาคารหอประชุมธำรงบัวศรี มหาวิทยาลัยบูรพา ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ในวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2551 นะครับ คุณผู้ชมก็ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ เวลา 13:30 น.สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังสวนดุสิตไปยังมหาวิทยาลัยบูรพา ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆทั้งหมดของ กำหนดการในเรื่องของการพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างหมายตัวอย่างกำหนดการนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นกำหนดการบำเพ็ญกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลที่ทำการกระทรวงวัฒนธรรมแห่งใหม่ ณ ห้องประชุมกระทรวงวัฒนธรรม ชั้น 19 อาคารธนาลงกรณ์ทาวเวอร์ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2548 เวลา 10 นาฬิกานะครับ ตรงนี้เป็นกิจกรรมของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็จะเรียกว่ากำหนดการนะครับ ในเวลา 9 นาฬิกา 45 นาทีข้าราชการและผู้มีเกียรติพร้อมกันณสถานที่ประกอบพิธี เวลา 10 นาฬิการัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ประธานในพิธีเข้าสู่สถานที่ประกอบพิธีนะครับ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆนะครับ อาจจะมีในช่วงท้ายในท้ายของกำหนดการนะครับ อาจจะมีหมายเหตุในเรื่องของการแต่งกาย เช่นการแต่งกายชุดสากลหรือชุดสุภาพนะครับ แล้วก็ หน่วยงานที่รับผิดชอบ เช่น เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของกิจกรรมดังกล่าว เช่น ฝ่ายพิธีกองศาสนูปถัมภ์กรมการศาสนาเป็นต้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของกำหนดการนั่นเองนะครับ